สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาชมสวนบอนสี ที่มีหลายสีสันนะคะ จะมีนางไหมต้นนี้ที่สวยมากๆเลย บอนสีนางไหมนะคะ ไป สวยสีสดแบบนี้นะคะเพื่อน แล้วก็จะมีบอนสีอีเหนานะคะ ใบใหญ่ใบโตแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆชมหลายๆสีนะคะ สีสันก็จะสดใสประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ สีสันก็จะอ่อนหวานนะคะ เขียวๆขาวๆนะคะ จะมีหลายสีนะคะเพื่อน เนี่ยค่ะ บรรยากาศ ก็จะปลูกเคราฤาษีไปด้วยนะคะ สำหรับบรรยากาศบอนสี ที่สวนนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนคนที่ชอบ ปลูกบอนสีนะคะ เนี่ยค่ะ ยังไม่ได้ตกแต่งอะไรเลยนะคะ ยังรกอยู่นะคะเพื่อน แต่ก็สีสันก็ยังสวยนะคะ สวยงามนะคะยังสวยเหมือนเดิมนะคะ ความสวยก็ยังสวยเหมือนเดิมนะคะ เคล็ดลับง่ายๆนะคะ ในการปลูกบอนสีให้สวย ก็หาสีที่เราปลูกนะคะ มาสลับ ปลูกตัดกันนะคะ ก็จะได้สีที่สวยมากๆเลยนะคะ นี่แหละค่ะ เคล็ดลับการปลูกบอนให้สวยนะคะ สำหรับคนชอบบอนสีนะคะ แม้จะเป็นบอนบ้านๆนะคะ แต่บอนก็สวยนะคะเพื่อน ใครที่ชอบบอนสีบ้านๆบอนสีโบราณบอกเลยนะคะ ปลูกแบบนี้สูตรง่ายๆนะคะ เนี่ยค่ะ การจัดก็ ง่ายๆนะคะ ไม่ยุ่งยากอะไรมากมายนะคะ แค่ หาไม้พาดผ้าแล้วก็วางแค่นี้เองนะคะเพื่อน ก็ออกมาสวยได้เหมือนกันนะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้เลยนะคะ และสำหรับต้นนี้ก็จะเป็นบอนสีเดนมาร์กนะคะ ที่สีสันสดใสสวยงามมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเขาอยู่โดนแสงแดดสีก็จะ สวยกว่านี้อีกนะคะ เพราะว่า ก่อนหน้านี้นะคะ ก็จะมีสแลนด้านบนสองชั้นอยู่นะคะ อันนี้ก็คือเอาออกไปก็เลยเหลือแค่ ชั้นนี้ก็เริ่มจะออกสีขึ้นมานะคะเพื่อน บรรยากาศในการจัดวางบอนสี หน้าตานะคะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะจัดวางแบบนี้ได้นะคะ สลับสี เนี่ยค่ะ สลับสีด้านบนนะคะ ขาวแดงชมพู ก็สลับกันแบบนี้นะคะ จะทำให้บอนสีที่เราปลูก ดูน่ามองยิ่งขึ้นนะคะ ปลูกสลับสีกันไปนะคะ ก็เป็นการปลูกที่ ง่ายๆนะคะเพื่อนๆสำหรับคนที่ชอบนะคะ จัดวางแบบง่ายๆบอนสีออกมาสวยงามทุกกอเลยนะคะเพื่อน ต้นนี้ก็จะเป็นโคสุภราชนะคะ ถัดไปต้นนี้นะคะ อ่าก็จะเป็นฮกหลงนะคะ กวนอิมนะคะ ต้นใหญ่มาก แล้วก็อีเหนานะคะ เนี่ยค่ะ สลับกันแบบนี้นะคะ ใครที่อยากมีบอนสีเป็นพุ่มเป็นกอแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะคะ จะได้รู้เคล็ดลับการปลูกนะคะ ให้มันเป็นพุ่มเป็นกอปลูกยังไง ให้เขาโตแบบพุ่มใหญ่แบบนี้นะคะ เป็นเคล็ดลับที่นำมาบอกกันในคลิป ถัดๆไปเรื่อยๆนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามกันไว้นะคะ เพื่อเป็นการแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะสำหรับคนที่ชอบปลูกบอนสีนะคะ อันนี้ก็เป็นบอนสีกวนอิมนะคะ ก็มีหลายๆสีนะคะเพื่อน มีปีกกินรีนะคะ เหมือนต้นกลางนั้นนะคะ ปีกกินรีต้นนี้นะคะ ปีกกินรีแล้วก็บอนสีกวนอิมนะคะสำหรับคนที่ชอบนะคะเนี่ย ก็มีหลายๆแบบอยู่นะคะ สีสันก็จะสวยงามตามท้องเรื่องเลยนะคะ ก็อยู่ที่การจัดวางของคนปลูกบอนสีนะคะว่าปลูกบอนสีชนิดใด แล้วนำมาจัดวางยังไงสลับสียังไงให้ได้สวยแบบนี้นะคะ ก็เป็นเทคนิคของผู้จัดนะคะ ยังไงก็สำหรับคลิปนี้ก็นำมาฝากเพื่อนๆกันนะคะ สำหรับคนชอบบอนสีหลายๆคนนะคะ นำมาให้เพื่อนๆได้ชมเผื่อว่าบางคนเห็นแล้วอยาก จะปลูกตามนะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่เจ้าของบ้านนะคะ ก็ปลูกแล้วก็รู้สึกดีมีความสุขนะคะ ตื่นเช้ามา ก็เห็นบอนสีสวยๆ ก็สบายตาสบายใจนะคะสำหรับคนที่มีความเครียดอยู่ปลูกต้นไม้จะได้คลายเครียดด้วยนะคะ ส่วนฝั่งนี้นะคะก็ อันนี้ก็ยังปลูกไม่ได้สลับสีนะคะ เพราะว่าการที่เราปลูกลงในกระถางนี่มันหนักมากเลยนะคะเพื่อนไม่เหมือนเราปลูกในกระมังนะคะ ปลูกใส่กระมังนี่คือการจัดวางนี่ง่ายมากเลยนะคะ ปลูกง่ายมาก แต่พอปลูกใส่กระถางแล้วยกย้ายนี่ลำบากมากเลยนะคะ อันนี้คือเป็นเคล็ดลับ เล็กน้อยมาบอกเพื่อนๆกันนะคะสำหรับคนที่ชอบปลูกบอนสีนะคะถ้าปลูกกระมังนี่เรายกง่ายนะคะ ย้ายง่ายทำความสะอาดง่ายแต่พอเป็นกระถางเนี่ยยกไม่ไหวนะคะมันหนักมากเลยนะคะสำหรับคนที่คิดจะปลูกบอนสีนะคะแนะนำว่าถ้าปลูกใส่กระมังนะคะ จะยกง่ายสะดวกนะคะสำหรับคนที่ชอบนะคะก็จะมีหลาย แบบอยู่นะคะ แล้วแต่นะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะอันนี้ก็จะเป็นฮกหลงแล้วก็ อันนี้จะเป็นกุมภกันนะคะ นี่แล้วก็จะเป็นว่านมงคลเสน่ห์จันทร์นะคะเสน่ห์จันทร์โกเมนว่านนางคุ้มบัลลังก์เงินบัลลังก์ทองชัยมงคลอะไรหลายๆอย่างที่ปลูกไว้นะคะแล้วแต่ความชอบนะคะ ก็มีเยอะแยะมากมายนะคะสำหรับคนชอบบอนสีนะคะ ก็เยอะอยู่นะคะเพื่อน อ่าน่าจะเยอะอยู่นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ให้เพื่อนๆชมประมาณนี้นะคะยังไงก็ อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามกันไว้นะคะจะได้ไม่พลาดนะคะคลิปดีๆที่นำมาแบ่งปันกันนะคะจะได้ นำไปทำตามกันได้นะคะขอบคุณมากๆเลยสำหรับคลิปนี้นะคะขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะขอบคุณมากๆค่ะ